สวัสดีครับกลับมาพบกับช่อง overreview กันอีกครั้งนะครับและสำหรับวันนี้ก็กลับมาพบกับ dragonball xicor กันอีกหนึ่งครั้งนะครับแน่นอนถ้าใครยังไม่ได้รับชมตั้งแต่ตอนที่หนึ่งนะครับไม่อยากจะพลาดความมันตั้งแต่เริ่มต้นสามารถนะครับเลื่อนไปใต้ description นี้ได้เลยนะครับผมแปะลิงก์ไว้ที่เรียบร้อยเลยนะครับก็คือตั้งแต่ตอนที่หนึ่งจนถึงตอนปัจจุบันเลยโดยความเดิมตอนที่แล้วนะครับเจ้า xicor บุกมาที่โลกนะครับและ xicor ปะทะกับโกฮังอยู่ซึ่งแน่นอนแหละครับว่าดูเหมือนว่าโกฮังจะเริ่มเสียเปรียบแล้วเรามารับชมกันต่อดีกว่านะครับว่าโกฮังจะสามารถนะครับสู้กับเจ้า xicor ได้หรือไม่หรือเขาจะเป็นฝ่ายที่พ่ายแพ้ให้กับเจ้า xicor ไปเหตุการณ์ถูกเริ่มขึ้นจากภพภพหนึ่งที่โกคูกำลังฝึกกับไปคูฮังไปคูฮังนายรีบเข้ามาเลยได้สิเจ้าโกคูครั้งนี้ข้ามีพลังมากกว่าเก่าแล้วนะไปคูฮังเขาไม่รอช้าเขารีบกระโจนเข้าไปโจมตีโกคูด้วยความเร็วสูงและเขาต่อยเข้าไปที่โกคูแต่ดูเหมือนว่าโกคูจะสามารถบล็อกการโจมตีนั้นได้ ทั้งสองคนผลัดกันรุกผลัดกันรับอย่างสูสีแต่ดูเหมือนว่าตอนนี้ไปโคฮังจะเป็นฝ่ายที่ได้เปรียบแล้วล่ะครับ ไปโคฮังพยายามต่อยซ้ายเข้าที่หน้าของโกคูแต่โกคูสามารถหลบได้เพียงแค่เฉียดฉิวเท่านั้น โกคูเขาพยายามสวนกลับไปโคฮังแต่ดูเหมือนว่าไปโคฮังจะสามารถหลบได้อย่างง่ายดาย ไปโคฮังเขาอาศัยความพลิ้วของเขาเขาเตะเข้าที่ปลายคางของโกคูอย่างเต็มแรง ทั้งสองคนผลัดกันรุกผลัดกันรับแต่ดูเหมือนว่าตอนนี้โกคูจะเสียเปรียบเขาจึงทำการแปลงร่างและรีบยิงพลังใส่ไปโคฮังอย่างเต็มแรง ไปคูฮังที่ถูกโกคูโจมตีดูเหมือนว่าตอนนี้สภาพของเขาจะสะบักสะบอมเลยแย่แล้วไปคูฮังนายโอเคหรือเปล่าเจ้าบ้าโกคูเอ้ยถ้าแกจะเป็นร่างนั้นทุกครั้งที่แกแพ้และฉันจะมีปัญญาที่ไหนไปชนะแกได้ล่ะแฮ่เราโทษทีมันเผลอไปหน่อยนะหนักมือไปนิดนึงเหตุการณ์นะครับถูกตัดไปที่โลกของท่านไคโอโดยท่านไดไคโอกำลังพูดคุยโทรศัพท์นะครับกับท่านมหาเทพอยู่ใช่แล้วล่ะเจ้านั่นเนี่ยมันไปอยู่กับไพคูฮังแล้วข้าเองก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเจ้านั่นเนี่ยไปอยู่ที่ไหนกันแน่ข้ารู้แค่ว่ามันไปกับเจ้ามังกรแปลกๆตัวหนึ่งแค่นั้นเองซึ่งดูเหมือนว่าสิ่งที่ท่านมหาเทพคิดจะไม่ผิดเลยแหละครับเมื่อซุนโกคูเขาอยู่ในภพภพหนึ่งนะครับที่ท่านมหาเทพคิดไว้ตั้งแต่ตอนแรกอยู่แล้วท่านไคโอชินที่กำลังดูการต่อสู้กันระหว่างเจ้า xicor กับโกฮังดูเหมือนว่าตอนนี้ท่านจะรู้แหละครับว่าสถานการณ์มันย่ำแย่แล้วถ้าไม่ไปช่วยโกฮังมีหวังตายแน่นอนไม่ได้แล้วเหรอครับผมคงต้องไปช่วยคุณโกฮังแล้วไม่อย่างนั้นแล้วก็คุณโกฮังอาจจะตายก็ได้ครับเดี๋ยวก่อนชินมันไม่ใช่เรื่องของแกเลยเดี๋ยวเราค่อยไปตามเจ้าโกคูมาช่วยดีกว่ามันเป็นเรื่องของมนุษย์นะเราเป็นเทพไม่ควรจะมายุ่งไม่เกี่ยวไม่ได้หรอกครับมันเป็นเรื่องของท่านไคโอชินตะวันตกนะครับยังไงมันก็เกี่ยวกับผมแน่นอนผมจะต้องไปช่วยคุณโกฮังเพราะปัญหาทุกอย่างนี้มันเกิดจากพวกผมนะครับทาพิออนฉันขอฝากโลกไคโอชินไว้กับนายด้วยละกันจากนี้ไปนายต้องปกป้องที่นี่ให้สงบสุขร่วมกับมิโนเซียด้วยนะ เอ่อท่านไคโอชินครับท่านพูดแบบนี้หมายความว่ายังไงครับก็หมายความที่พูดนั่นแหละ bye bye ลาก่อนเจอกันตอนหน้าท่านไคโอชินไม่รอช้ารีบใช้วิชาเคลื่อนย้ายในพริบตาไปที่โลกในทันที บ้าเอ้ยเจ้าชินไม่ฟังคำข้าสักคำเลยไอ้บื้อเอ้ยอ้าวไคโอชินตะวันออกไม่ใช่หรอในที่สุดแกก็ปรากฏตัวมาสักทีนะไคโอชินตะวันตกเธอน่าจะถูกจอมมารบูฆ่าตายไปแล้วนี่แล้วทำไมเธอถึงมาอยู่ที่นี่ได้พูดออกมาได้เฮงซวยไคโอชินตะวันออกคนอย่างฉันน่ะอย่ามาดูถูกให้ยากเลยฉันเนี่ยตายยากยิ่งกว่าศิษยานุศิษย์ของหลวงปู่เข็มอีกนะด้วยบุญบารมีของหลวงปู่วันนั้นน่ะฉันแค่เกือบถูกฆ่าตายเท่านั้นแหละเจ้าบ้าเอ้ยถึงแม้ว่าวันนั้นดาวจะถูกระเบิดไปแล้วก็ตามทีแต่ฉันก็ยังรอดมาได้แต่ไม่มีใครคิดจะมาช่วยฉันเลยและนายก็คือหนึ่งในนั้นคงอยู่สบายสิท่าที่โลกของไคโอชินเธอเข้าใจผิดแล้วมันไม่ใช่อย่างนั้นก็พวกเราคิดว่าเธอเนี่ยตายไปแล้วจริงๆเธอจะพูดอะไรก็พูดมาได้ทั้งนั้นแหละวันนั้นฉันได้ได้คิดว่าทำไมไคโอชินที่อยู่เหนือทุกสรรพสิ่งกลับมีสภาพน่าสมเพชแบบนั้นและฉันก็ได้คำตอบว่าพลังคือทุกสิ่งทุกอย่างเพราะถ้าหากฉันไม่มีพลังก็ไม่สามารถอยู่เหนือสิ่งใดสิ่งหนึ่งได้ทุกสิ่งจะต้องมีพลังที่แข็งแกร่งดังนั้นพลังนี่แหละคือสิ่งที่สำคัญที่สุดเธอไม่คิดบ้างหรือไงไคโอชินที่อยู่เหนือทุกสรรพสิ่งแต่มีพลังแค่น้อยนิดเท่านั้นเธอว่ามันไม่แปลกไปหน่อยหรอเดี๋ยวสิถ้าอย่างนั้นเนี่ยเธอไปอยู่ไหนมาทำไมเพิ่งมาโผล่ตอนนี้ก็ฉันวางแผนจะครอบครองจักรวาลนะสิเจ้าฟรีเซอร์ทำแผนฉันล้มเหลวไปแล้วแต่ยังไงก็ตามที่ตอนนี้ฉันมีนักรบคนใหม่ที่ไร้เทียมทานแล้วล่ะนั่นไงลูกของข้าเจ้าซิกก้อเองว่ายังไงล่ะเจ้าโกฮังแกพร้อมจะตายหรือยังเอาแล้วล่ะครับดูเหมือนว่าตอนนี้โกฮังเขาจะอยู่ในสถานการณ์ที่ย่ำแย่มากๆเขาถูกเจ้าซิกก้อนะครับเหยียบและเตรียมจะฆ่าเขาในทันทีแกจงรับไอ้นี่ไปละกันหวังว่าคงจะไม่ฟื้นกลับมาให้เป็นเศษสวะอีกละกัน แต่เจ้าซิก้อยังไม่ทันได้โจมตีใส่โกฮังท่านไคโอชินนะครับรีบใช้วิชาเคลื่อนย้ายในพริบตาและใช้ดาบแซดเข้าไปฟันที่หน้าของเจ้าซิก้ออย่างเต็มเต็ม ซิก้อถึงกับแปลกใจที่มีชายปริศนาอยู่ดีๆก็มาฟันเขาเฮ้ยเจ้าบ้าแกเป็นใครกันแกกล้าดียังไงมาฟันที่หน้าของข้าท่านไคโอชินไม่รอช้ารีบใช้วิชาเคลื่อนย้ายในพริบตาในการพาโกฮังหนีไปให้ไกลจากเจ้าซิก้อก่อนและเขานะครับทำการนะครับฟื้นฟูพลังของโกฮังให้กลับมาเป็นเหมือนเดิมขอบคุณมากนะครับท่านไคโอชินทำดีมากๆเลยครับคุณโกฮังตอนนี้ผมมาช่วยคุณแล้วว่าแต่ว่าผมมีเรื่องหนึ่งอยากจะขอคุณโกฮังหน่อยครับเจ้าซิก้อถึงกับงงเลยแหละครับว่าใครกันแน่ที่มาช่วยโกฮังไคโอชินตะวันตกนะครับจึงทำการอธิบาย นี่ลูกเจ้านั่นคือไคโอชินตะวันออกยังไงล่ะไคโอชินตะวันออกแล้วเจ้านั่นมันมาทำไมกันลูกอย่ารู้เลยรู้แค่ว่าเจ้านั่นเป็นคนที่แม่เกลียดมากที่สุดเลยลูกช่วยจัดการมันแทนแม่ด้วยอย่าให้เหลือแม้แต่ซากเลยล่ะได้เลยครับท่านแม่จะจัดการไม่ให้เหลือแม้แต่เศษกระดูกเลยครับและดูเหมือนว่าตอนนี้คำขอร้องของไคโอชินนะครับก็คือให้โกฮังเนี่ยกลับไปสู้นะครับกับเจ้าซิก้ออีกรอบหนึ่งอะไรนะครับท่านไคโอชินจะให้ผมกลับไปสู้กับเจ้าซิก้ออีกรอบเหรอครับผมต้องขอขอบคุณท่านไคโอชินจริงๆแต่ว่าผมเนี่ยไม่น่าจะมีพลังมากเพียงพอในการจัดการมันได้พลังของผมกับมันต่างกันเกินไปครับผมต้องขอโทษละกันที่ผมต้องพูดไปตรงๆแต่ว่าผมคงเอาชนะมันไม่ได้หรอกครับคุณโกฮังไม่จำเป็นต้องต่อสู้ชนะก็ได้หรอกครับแค่คุณโกฮังช่วยเบี่ยงเบนความสนใจของมันก็พอแล้วและดูเหมือนว่าตอนนี้โกฮังจะสังเกตได้เลยครับว่าสิ่งที่ไคโอชินนำมาด้วยนะครับก็คือดาบแซดนั่นมันดาบแซดนี่ครับใช่ครับนี่มันคือดาบแซดผมซ่อมมันเป็นที่เรียบร้อยแล้วและผมจะใช้ดาบแซดในการผนึกมันระหว่างที่มันยังไม่ทันระวังตัวครับจริงหรอครับสามารถผนึกมันได้จริงหรอเหตุการณ์นะครับถูกตัดไปที่เจ้าซิก้ออีกหนึ่งรอบนะครับดูเหมือนว่าเจ้าซิก้อมันก็กำลังนะครับพุ่งมาโจมตีนะครับทั้งโกฮังแล้วก็ไคโอชินด้วยเช่นกันอะไรกันเจ้าโกฮังไคโอชินฟื้นฟูพลังให้กับแกงั้นหรอถึงแม้ว่าเจ้าไคโอชินจะฟื้นฟูพลังให้กับแกก็จริงแต่พลังของแกยังต่างชั้นกับข้ามากเหลือเกินแกคิดหรอไงว่าแกจะสามารถชนะข้าได้คุณโกฮังครับอย่าลืมนะครับกับสิ่งที่ผมขอไปเข้าใจแล้วครับท่านไคโอชินเดี๋ยวผมจะลองดูเจ้าซิก้อพุ่งมาด้วยความเร็วสูงนะครับโจมตีใส่โกฮังมันทำการนะครับต่อยใส่โกฮังอย่างเต็มแรง โกฮังทำการสวนเจ้าซิก้อนะครับโดยการที่เขาดีดเจ้าซิก้อลอยกระเด็นขึ้นไปบนฟ้าและโกฮังพยายามจะยิงพลังใส่เจ้าซิก้อสวนกลับไป นี่แกจะบ้าหรือไงเจ้าซุนโกฮังแกคิดจะยิงพลังแบบนั้นใส่ข้าตรงๆแบบนี้มีหวังโลกได้แตกคามือแกแน่นอนแต่ดูเหมือนว่าโกฮังนะครับเขาจะตั้งใจยิงใส่เจ้าซิก้อเต็มๆโดยเอาโลกเป็นเดิมพันเจ้านั่นมันเอาจริงหรือไงมันยิงมันเลยเหรอ โดยโกฮังนะครับก็พยายามยิงพลังรัวๆใส่เจ้าซิก้อนะครับเพื่อไม่ให้เจ้าซิก้อนะครับขยับเขยื้อนไปไหนได้ถึงยังไงก็แล้วแต่โลกก็สามารถคืนสภาพได้ด้วยดราก้อนบอลของชาวนาเมกตอนนี้สิ่งที่เราต้องทำก็คือหยุดการเคลื่อนไหวของเจ้าซิก้อก่อนเพื่อช่วยท่านไคโอชินเอาแล้วล่ะครับเรามารอลุ้นรอเชียร์ในตอนหน้ากันต่อเลยแหละครับว่าโกฮังนะครับกับท่านไคโอชินจะสามารถผนึกเจ้าซิก้อนะครับให้ลงไปในดาบแซดได้หรือเปล่าและทางฝั่งทางด้านท่านมหาเทพนะครับจะสามารถไปตามตัวโกคูมาเพื่อปกป้องโลกได้หรือไม่นะครับเรียกได้ว่าตอนนี้นะครับความสนุกความมันแล้วก็ปมต่างๆนะครับเริ่มคลี่คลายนะครับมากขึ้นเรื่อยๆแล้วสำหรับใคร ที่ยังไม่ได้ดูตั้งแต่ตอนที่ 1 นะครับ สามารถเลื่อนไปใต้ description นี้ได้เลยนะครับ ผมแปะ playlist ไว้ให้แล้วเป็นที่เรียบร้อยนะครับ คุณก็ดูตั้งแต่ตอนที่ หนึ่ง จนถึงตอนปัจจุบันนะครับ คุณจะได้ไม่พลาดความสนุกเหล่านี้ อย่างที่ผมได้ย้ำไปนะครับว่าผลงานนี้เป็นผลงานนะครับของอาจารย์โทโยทาโร่นะครับผู้ที่วาดมังงะดราก้อนบอล super ในปัจจุบัน ผลงานอันนี้นะครับมันสร้างชื่อนะครับจนทีมงานดึงตัวเขาไปนะครับในการวาดมังงะดราก้อนบอล super ในตอนนี้ เดี๋ยวเราก็มาตัดสินกันแหละครับว่าผลงานของเขาจะดีจริงหรือเปล่านะครับถึงขนาดที่อาจารย์โทยาม่าดึงตัวไป และสำหรับใครที่ยังไม่ได้กด Subscribe และกดกระดิ่งนะครับเพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆของคุณผมฝากไว้ด้วยละกันนะครับเวลากดกระดิ่งเนี่ยกดแจ้งเตือนนะครับให้แจ้งเตือนทั้งหมดด้วยเพราะว่าถ้าไม่กดแจ้งเตือนทั้งหมดเวลาลงคลิปมาใหม่มา มันจะไม่แจ้งเตือนนะครับอันนี้ย้ำเลยนะฮะสำคัญจริงๆ และอย่าลืมนะครับ Facebook Fanpage ผม overreview สามารถไปกดติดตามได้นะครับมี figure โมเดลนะครับหรือว่าสินค้าต่างๆดราก้อนบอลในนั้นมากมาย ไปกดติดตามกันซะสำหรับวันนี้ไปจริงๆแล้วขอขอบคุณครับ